สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกทุกท่านทุกทุกบ้านนะคะ Einen wunderschönen guten Tag, meine lieben Freunde. Hallo. Hi everybody. มื้อนี้จะมาเก็บลูกพรุนนะคะจ้าลูกพรุนเยอะมาก แล้วนางก็เริ่มสุกแล้วค่ะ ทั้งสุกทั้งบ่สุกค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ก็เอาบันไดมาแล้วค่ะ แต่ว่านางจะขึ้นแบบไหนค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้นางก็ปีนมาครึ่งทางแล้วนะจ้ะ Liebe Freunde, im Moment ich bin ist auch schon die halbe Weg hoch. Die Frage ist, wie komme ich dahin? Ja, wie komme ich dahin? So viel, so viele rüber. Jawohl. Geh mal, guck, wie ich das hinkriege. Bis gleich.
Und was machst du da jetzt?
Ja. <laughs> So, liebe Freunde, ich habe sehr viele Ah. So, dale. Zuerst mal. Hoppla. Ups. Jawohl. Wow. Ups, Entschuldigung, ขอโทษ ขอโทษ มันหล่นพี่น้อง มันหล่น เออ ค่ะ Und jetzt. Der große Stück ist im Topf. Sup, sum, sum. Wie komme ich das hin? Ich muss meine Leiter lieber. Ja.
Was machst du da jetzt?
Mirabel runter.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทุกท่านทุกบ้านนะคะ มื้อนี้มาเก็บลูกพรุนกันค่ะ รังลูกพรุนสุกแด่ แล้วก็เหิมแด่ค่ะ เต็มเลยค่ะ นางไปตัดอันกิ่งลงมาแล้วค่ะพี่น้อง นางตัดกิ่งลงมานะคะ เพราะว่ามันดกหลายค่ะ ก็เลยต้องตัดกิ่งลงมาบ้างค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเอาลูกพรุนที่มันสุกนี่นะจ๊ะ ที่ลูกสุกนะ จะเอาไปให้เพื่อนบ้านเพิ่นค่ะ จะเอาไปให้เพื่อนบ้าน เพิ่นบอกว่าเพิ่นจะทำแยมให้ ว่าอย่างนั้นนะคะ จ้าพี่น้อง เขาเจ้าสิไปเฮ็ดแยม ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเนาะ ก็จะเอาลูกสุกนะไปให้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ลูกสุกก็ได้ประมาณนี้ โอ๊ะ แล้วพ่อแม่จ้าค่ะ ได้ประมาณนี้จ้ะ เกือบเต็มถังแล้วค่ะ ได้ครึ่งถังแล้วเหรอคะ ก็จะเอาไปให้เพิ่นถังหนึ่งเนาะจ้ะ ถังหนึ่ง ถังหนึ่งก็กะว่าได้อยู่ดอกกระปุกหนึ่ง เพิ่นบอกเพิ่นจะลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะพี่น้องค่ะ จ้ะ Meine Freundin hat gemeint, sie kann auch mal Marmelade probieren. Aber ja, ich erwarte nicht, muss ehrlich sagen.
Weil bei mir ist sehr viele, ja, sehr viele. Ich bin froh, wenn das jemand mitnimmt. Ja. Mitnehmen, dass ich bin auch nicht so einfach wegschmeißen. ปกติ Orthwanwaan ก็จะทิ้งนะคะ ทุกปีตัดลงมาแล้วนางก็จะเก็บทิ้งเลยค่ะ จะเก็บทิ้งเลย เพราะว่ามันเยอะ แล้วนางก็กินบ่ได้ บ่หลายนะคะ เพราะว่ามันจะออกอมเปรี้ยวอมหวาน แล้วนางเป็นคนที่บ่กินเปรี้ยวนะจ๊ะ ก็เลยแบบ <laughs> กินได้น้อยเดียวจ้ะพี่น้องจ๋า ค่ะ มีแต่อันงามๆ เด้อ จะว่าไปค่ะ อันงามๆ หน่วยก็ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า หน่วยก็ใหญ่ค่ะ หน่วยใหญ่ครบละ ยานหนีไปละ ตอนนี้มันยังสุกบ่ทั่วต้นค่ะ ก็สุกเป็นบางส่วน เพราะว่ามันเพิ่งจะแดดมาสองสามมื้อมานี้เนาะจ๊ะเนาะ Ja, normalerweise, wenn viele Sonne, wird alles schon reif, ne? Aber mittlerweile ist sehr weniger sonniger Tag, sagt man so. Sehr weniger warmer Tag. Und dann ein nach dem anderen Ärmel ist reif. Aber ist gut so, dass du nicht am Stück alles so reife Frucht zu Hause. Aber ja. Was soll man machen, ne? จ้าพี่น้องจ้า จะเฮ็ดจั่งใดล่ะจ้า ก็ในเมื่อมันสุกมาแบบบ่พร้อมกันเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยทยอยสุกเนาะ มันข้อดีก็คือว่ามันทยอยสุกก็คือว่า ข้อดีก็คือว่าค่อยๆ สุก ค่อยๆ เก็บกิน แล้วก็ค่อยๆ เก็บไปแจกหมู่ค่ะพี่น้องค่ะ จ้า เพราะว่าถ้ามันสุกพร้อมกันเบิดก็ โอ้โห ก็เหมือนทุกๆ ปีมันเป็นหลาย มันดกหลาย มันก็สุกพร้อมๆ กันเบิดเนาะจ้ะเนาะ ก็เก็บไปแจกหมู่ค่ะ แจกเพื่อนบ้านแหน่ แจกผู้นั้นผู้นี้แหน่ แจกไปทั่วทีปทั่วแดนนะคะ และบ้าน Orthwanwaan ข้อดีก็คือว่า นางปลูกหยังก็อย่าค่ะพี่น้อง จับโยนลงดิน นางก็เกิดโลด ไคแหน่ว่า เฮ็ดสวนบ่เป็นนำเขา แต่ว่ามันก็เอาหยังโยนลงดินมันก็ได้กินเลยค่ะ จ้ะ ไคแหน่จ้ะ อันใดกินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็บ่กินจ้ะพี่น้อง เนี่ย ดก ดกจ้ะพี่น้องจ้ะ ดกหลาย ดกแฮง ดกคักดกแน่ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ Ouch มีแต่หน่วยใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง จ้าพี่น้องคะ Orthwanwaan อยากถามแหม อันเบี้ยบักแตงนะ บักแตงบ่แม่นบักแตงตำแตงเด้ บักแตงไทยแตงโมนะคะ เบี้ยมันน่ะจ้ะ กินได้บ่คะพี่น้อง กินได้บ่ ผู้ใดมีความรู้บ่จ้ะ คันกินได้บอก Orthwanwaan ได้เด้อจ้ะ Orthwanwaan เอานางไปโยนลงอัน ยงแปลงผักอะค่ะ นางขึ้นมาอย่างงามค่ะพี่น้องค่ะ ขึ้นมางามมาก จ้า พี่น้องค่ะ คันว่าจั่งใดกะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Orthwanwaan เด้อจ้า นะคะ อย่าลืมพากันดูแลสุขภาพเด้อ อย่าพากันลืมเด้อจ้า บ้านเฮามันร้อนหลาย กินน้ำหลายๆ เนาะจ้ะเนาะ กินน้ำหลายๆ นะ ทางต่างประเทศที่ Orthwanwaan อยู่ก็เริ่มจะอากาศอุ่นแล้วจ้ะพี่น้องจ้า เริ่มจะอุ่น เริ่มจะร้อนแล้วจ้ะ แต่ว่ามื้อนี้ก็บ่ได้ร้อนนะ 24 องศา แต่ว่ามันมีแดดค่ะ มันมีแดดมันก็เลยคือร้อนร้อนค่ะพี่น้อง ได้ใส่แว่นดำกันแดดพู้นแหล้วอีแม่ สายตานางก็บ่ดีปานใดจ้ะ จ้ะ งามบ่ งามเด้ แบบนี้เราต้องมีน้ำปลาพริกเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะไปหาน้ำปลาพริก จะว่าไปเก็บน้ำปลาพริกไว้อยู่เด้อจ้ะ หลายอยู่ เป็นคนบ่ค่อยกินก็จริง แต่ว่าก็พอกินได้เจาะแจ๊ะจ้ะพี่น้อง พอกินได้ บ้านใดบ่มีลูกพรุนมาเอาเด้อจ้ะ หลายหลาย บ้าน Orthwanwaan พี่น้อง หลายแฮงค่ะ อันนี้ต้นเดียวอยู่หลังสวน หลังบ้านนี่นะ ต้นเดียวนะคะ มันก็จะมีอีกต้นหนึ่งที่เดียวไปไกลๆ เติบอะค่ะ อันนั้นพันธุ์สีเหลืองค่ะ อันนั้นก็ดกเป็นตาหน่ายค่ะพี่น้อง พันธุ์สีเหลืองนะคะ ดกเป็นตาหน่ายพี่น้องจ้ะ ผู้ใดบ่ทันมีลูกพรุนมาเอาเด้อ แวะมา แจ้งเข้ามาก็ได้ แจ้งไลน์เข้ามาค่ะ จะเอาไปฝาก บ่เอาเงินดอก จะเอาไปฝาก เว้าสาวลมสาวแล้งไปจ้ะพี่น้องจ้า ใช้ชีวิตไปตามประสาค่ะ คนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนค่ะพี่น้อง คนอยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ต้องอยู่ให้เป็นละจ้ะ เพราะว่าคันอยู่บ่เป็นกะโรคซึมเศร้าถามหาจ้ะพี่น้องจ้า โรคประสาทถามหา ไกลบ้านไกลเมือง ไกลญาติพี่น้อง ไกลพ่อไกลแม่จ้ะ ไกลสิ่งคุ้นเคยค่ะ ห่างไกลความคุ้นเคย แต่ว่าบ่ค่ะ ก็ต้องได้ไปทำมาหากินเลี้ยงครอบครัวจ้ะพี่น้อง จะมาคิดแต่ว่า บ่กล้าถิ่มบ้านถิ่มเฮือน ก็ไปทำมาหากินไกลบ่ได้แล้วจ้ะ เพราะว่าเฮามีต้นทุนมาบ่หลายท่อเพิ่น เฮาก็ต้องสองแขนสองขานี่ล่ะจ้ะ ไปหาจ้ะ Ja, liebe Freunde. Ja, muss man mal wieder jeden Jahr das Mirabelle runter. Baum. Ich habe ein paar Bäume, Mirabellenbäume in meinem Garten sind ein, zwei und drei. Im Garten hinten, ne? Und vorne ist ganz viele. Und ich habe auch sehr große Mirabellen. Sehr groß, guck mal. Sehr groß und wunderschön. Kann man wieder einlegen, kann man sauer essen oder warten bis so reif sei und dann süß. So groß. Wunderbar groß. Sehr groß. Wunderbar. Hoppla. จ้าพี่น้องค่ะ เว้านำหมู่เพิ่นจักหน่อย หมู่เพิ่นฟังบ่รู้เรื่อง อุ๊บล่ะ หมู่เพิ่นก็สิรำคาญ หมู่เพิ่นก็สิหนีแล้ว เว้าแต่ภาษาเจ้าของเนาะ บัดหาคนต่างชาติต่างถิ่นเพิ่นเบิ่งให้แหม Ja, everybody. Today, hoppla, I'm staying in my garden, and my garden have so much the fruit. เว้าถืกเว้าผิดก็ขอโทษด้วยค่ะ เพราะว่าบ่ได้เก่งภาษาอังกฤษ บ่ได้เรียน บ่ได้เว้าภาษาอังกฤษมาเลยค่ะ เรียนจบ มศ. 2 มศ. 3 แล้วก็คืนครูบาอาจารย์ไปเบิดเลย ภาษาอังกฤษก็บ่ได้เอามานำ มาฮอดเยอรมันก็เรียนภาษาเยอรมันเลยจ้ะ จ้าพี่น้องจ้า อดสาเอา เป็นหมู่กันแล้วเด้ ก็ได้อดสาฟังตัวเนาะ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง เป็นไงพี่น้อง ปานใดเพิ่นสิแล้ว จ้าพี่น้องค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ Orthwanwaan แหน่เด้อจ้า เบิ่งมาจนฮอดตอนจบแล้วก็ขอให้ทุกๆ ท่านมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ Ich liebe euch und herzliche Dankeschön. Bis zum nächsten Clip wieder. Also, tschüss.